กลับมาเจอกันเบรกที่สองนะครับคุณผู้ชมวันนี้เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกแรกแล้วว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมเหรียญหลวงปู่ตื้อนะครับหลวงปู่ตื้อรุ่นแรกก็ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญกลมนะเป็นเหรียญกลมค่อนข้างใหญ่เขื่องทีเดียวนะครับก่อนอื่นไปดูประวัติของหลวงพ่อสักเล็กน้อยนะครับ หลวงปู่นะครับท่านเกิดเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ตรงกับรัชสมัยของ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับแล้วก็มาสิ้นสุด หลวงพ่อถึงการมรณภาพนะครับ เมื่อ พุทธศักราชวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระอีกหนึ่งรูปนะครับห้าแผ่นดินนะครับ หลวงปู่นะครับท่านเป็นชาวอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นเด็กที่ ฝักใฝ่ต่อพุทธศาสนานะครับในบรรดาญาติพี่น้องนะครับ เป็นชายล้วนนะก็มาบวชเป็นพระภิกษุนะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ยอมทิ้งบ้านเรือนมาบวชเป็นชีพราหมณ์ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือในกลุ่มเครือญาติของหลวงพ่อนะครับก่อนที่หลวงพ่อจะบวชได้มีนิมิตมาบอกมากมาย เช่นในคืนก่อนที่ท่านจะบวชนะครับท่านฝันถึงชีปะขาวมาถึงสองคนและท่านก็ฝันอีกว่าได้เห็นพระภิกษุที่น่าเลื่อมใสอีกสองรูป ท่านคิดว่าเป็นผู้วิเศษจึงได้เข้าไปกราบนมัสการและนิมิตครั้งสุดท้ายมีพระภิกษุได้เข้ามาพูดกับท่านว่าหนูน้อยเจ้ามีกำลังแข็งแรงมากเท่านั้น พระท่านนั้นก็ได้อันตรธานหายไป หลวงพ่อก็ได้มีความมั่นใจนะครับท่านเชื่อว่าวันนี้จะมีเรื่องดีๆที่ท่านจะบวช ตามใจปรารถนานะครับน่าจะมีนิมิตหมายที่ดีนะจะมีการประพฤติธรรมอย่างจริงจัง หลวงปู่อยากให้ท่านบวชเป็นพระภิกษุมานานแล้วนะครับท่านจึงตอบรับคำทันทีนะครับหลังจากนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บวชได้สิบเก้าพรรษานะครับ ท่านก็ได้ยติใหม่ในธรรมยุทธนิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากบวชได้เจ็ดวัน หลวงปู่สิมนะครับแห่งวัดถ้ำผาป่องก็ได้เข้ามาถามท่านว่า จะสึกไหม หลวงพ่อท่านก็ตอบว่ารอออกพรรษาก่อนพอถึงช่วงออกพรรษาหลวงปู่สิมก็ถามอีกจะสึกไหมท่านก็คิดในใจว่าบวชเพียงหนึ่งพรรษา และในขณะนั้นนะครับยังเรียนพระธรรมยังไม่พอเพียงท่านก็บอกว่าท่านจะบวชไปเรื่อยๆก่อนนะครับหลังจากนั้นหลวงปู่ตื้อก็ได้เริ่มศึกษาคัมภีร์มูลกระจายสมัยนั้นมีพระอาจารย์คานเป็นเจ้าสำนักหลังจากออกพรรษา ได้เพียงหนึ่งพรรษาท่านก็ได้เดินทางไปศึกษาธรรมที่วัดโพชัยอำเภอตำบลท่าอุเทนจังหวัดนครพนมหลวงปู่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเป็นระยะเวลาสี่ปีก็จบหลักสูตรมูลกระจายจนได้รับฉายาว่านักปราชญ์นะครับด้วยความที่ท่านเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนในสายเลือดอยู่แล้วท่านตั้งใจไปศึกษาต่อหลวงปู่ท่านได้เปลี่ยนใจนะครับปฏิบัติออกธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐาน นะครับ แล้วก็เดินทางไปประเทศลาวและขยันไปศึกษาธรรมต่อไม่มีวันหยุดนะครับ แล้วก็ได้ไปหลวงพระบางจนได้เจอชีปะขาวไปดูถ้ำนะครับไปดูสมบัติในถ้ำชีปะขาวก็สอนว่าคนเราพยายามทำสิ่งที่เราต้องการสิ่งนั้นจะมาเร็วนะครับและก็ได้เดินทางไปยังประเทศพม่าและได้ศึกษาวิทยาคมกับพระเถระในพม่าก่อนที่จะเดินทาง กลับสู่ประเทศไทยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับหลวงพ่อมีอาการอาพาธและถึงการแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับในแผ่นดินของ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับรวมสิริอายุได้ แปดสิบหก ปีบวชในมหานิกาย สิบเก้า พรรษาธรรมยุต สี่สิบหก พรรษานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับเราจะไปดูกันเลยนะครับเมื่อหยิบเหรียญมาแล้วนะครับหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะครับไล่ดูตั้งแต่หูเหรียญก่อนนะครับนะด้านบนนะหูเหรียญอูมนะครับอูมเป็นรูปโดนัทนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะของเหรียญนะครับจะมีกระหนกซ้ายขวานะครับจะมีกระหนกซ้ายกระหนกขวากระหนกเนี่ยอวบอ้วนนะครับเหมือน ห่วงนะครับเหมือนห่วงเหรียญส่วนลูกประคำนะครับลูกประคำร้อยแปด ที่ อยู่ด้านด้านนอกนะครับอยู่ขอบข้างเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ดกลมนะครับเม็ดกลมเท่ากันทุกเม็ดเห็นไหมครับ แต่ละเม็ดจะมีเส้นเชื่อมนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเชื่อม นะเส้นเชื่อมอยู่บริเวณด้านล่าง นะครับ เม็ดต้องหนาๆใหญ่ๆกลมๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมาจดจำใบหน้านะครับ <coughs> ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับค่อนข้างเรียวเล็กเห็นไหมครับ ตานะครับตาจะมีขีดนะจะมีขีดใต้ตานะครับจะมีขีดตรงกลางแล้วก็จะมีตุ่มอยู่สองเม็ดนะครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งฝั่งนะครับส่วนอีกหนึ่งฝั่งเห็นไหมครับตาก็จะมีขีดเหมือนกันแต่ก็จะมีจุดไข่ปลาอยู่บริเวณนี้ บริเวณหางตานะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดนะครับเหนือศีรษะนะครับด้านบน ด้านบนสองฝั่งนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจากซ้ายจรดขวา เราจะสังเกตเห็นว่ามีหนามแหลมเห็นไหมครับ อ่ามีติ่งแหลมยื่นออกมานะครับยื่นออกมารอบๆเลย นะครับ ของเทียมทำเลียนแบบยังไม่เคยเห็นนะครับยังไม่เคยเห็น นะ เห็นไหมครับติ่งแหลมๆรอบศีรษะของหลวงพ่อเลย นะครับ หูนะครับหู ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือเรานะครับสังเกตดูดีๆนะครับฝั่งซ้ายมือในร่องหูนะครับจะมีขีดเห็นไหมครับจะมีขีด บริเวณนี้จะบี้แบนไปแล้วก็จะมีขีดนะครับจะมีเส้นนูนพาดเห็นไหมครับบริเวณนี้จะมีจุดไข่ปลาเห็นไหมครับเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาคมๆอยู่หนึ่งเม็ดนะครับสองเม็ด อันนี้ถือเป็นจุดสังเกตนะครับแต่ให้ความสำคัญกับหนามแหลมนะครับที่โผล่มาบริเวณปลายยอดศีรษะของหลวงพ่อนะครับ เส้นพวกนี้จะเป็นเส้นที่เล็กมากนะครับเล็กจริงๆนะ ถัดมานะครับถัดมานะ มาดูสังคติกันก่อนนะครับบริเวณสังคติจะไม่เรียบนะครับจะเป็นลอนคลื่นเห็นไหมครับจะเป็นลอนคลื่นนะสังคติไม่เรียบนะครับเป็นลอนคลื่น แล้วตรงปลายสังคตินะครับเห็นไหมครับจะมี หนามแหลมๆโผล่ออกมานะครับหนึ่งจุดสองจุดนะแล้วก็บริเวณนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับด้านด้านบนเหนือศีรษะนะครับก็จะมีติ่งแหลมเล็กๆๆๆโผล่มา เม็ดประคำนะครับเม็ดประคำนะ คมชัดลึกทุกเม็ดนะครับ เห็นไหมครับ คมกริบเลยนะครับ ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเราบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับมีเส้นแตกวิ่งขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ช่างแกะบล็อกได้สวยสวยงามมากนะครับเส้นเลือด เส้นกล้ามเป็นมัดเป็นมัดเห็นไหมครับกล้ามเป็นป้องเป็นป้องเลยนะครับทีนี้มาดูจีวรนะครับจีวรจีวรแต่ละเส้นนะครับเนี่ยจีวรแต่ละริ้วมีความคมนะครับคมชัดเจนนะครับแล้วแต่ละเส้นจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกเป็นเส้นนูนคมๆนะครับแซมอ่าแซมแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับ นี่ เป็นเส้นคมๆเลยนะครับ นะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีริ้วขวางเห็นไหมจะมีริ้วขวางขวางขวางไว้ แซมนะครับ อันนี้ก็จะมีริ้วขวาง นะครับ อันนี้ก็จะมีริ้วขวางซอกแขนนะครับซอกแขนก็มีเช่นเดียวกันแต่ซอกแขนเนี่ยจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกคมๆบางๆวิ่งเขาจะหลดแขน นะครับหนึ่งเส้นนี่ตรงปลายไม้จิ้มฟันเส้นพวกนี้ต้องคมนะครับแล้วด้านบนของแขนนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นนูนใหญ่ๆหนาๆเนี่ยหนึ่งเส้นสองเส้นนะครับแล้วตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกแหลมๆมานะครับ ติ่งแหลมนะครับไล่ตั้งแต่ศีรษะนะครับบ่าก็มีนะครับนี่บริเวณบ่าก็จะมีนะครับ เส้นนูนสองเส้นนะครับบริเวณแขนด้านบนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับมีโค้ดนะ และบริเวณเนี้ยจะมีเส้นนูนนะครับคล้ายๆเส้น mark scale ไว้นะครับช่างเวลาเขาแกะบล็อกในสมัยโบราณเขาก็จะมาขีดสเกลไว้นะครับอันนี้คือบริเวณเข่านะก็จะขีดไว้จึ๊กนึงอ่าแล้วบริเวณเนี้ยก็จะขึ้นสเกลอีกนิดนึงนะครับก็จะขีดเลยทำให้มีเส้นนูนปรากฏเห็นไหมครับจะมีเส้นนูนปรากฏ mark ตำแหน่งไว้ รายละเอียดความคมชัดนะครับเพื่อนๆต้องจดจำนะครับน่าจดจำให้ดีแคปไว้ก็ได้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้นะ ความคมชัดนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับแต่ละเส้นแต่ละสายนะครับต้องมีนะครับเส้นแตกพวกนี้นะครับ เหนือหัวไหล่เหนือหัวไหล่ก็จะมีเส้นนูนวิ่งมาจะหลดเม็ดไข่ปลานะครับด้านบน จะมีเส้นแตกคมๆวิ่งมานะครับ ปึ๊บ หนึ่งเส้นนะ ต่อมานะครับบริเวณ สบงนะสบงก็จะไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับ ลวดลายของสบงนะครับก็เหมือนจีวรเลยจะมีความคมชัดเห็นไหมครับมีความคมชัด แต่ละเส้นนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับเวลาปั๊มแล้วรัศมีกระจายนะครับเห็นไหมครับรัศมีกระจายนะ ฐานนะครับฐานที่หลวงพ่อนั่งจะไม่เรียบเห็นไหมครับอ่าจะไม่เรียบจะมีลายเส้นนะครับวิ่งเป็นขวางไล่ตั้งแต่บริเวณนี้ซ้ายจรดขวานะครับซ้ายจรดขวาเลย นะ ชาย สังคตินะครับชายสังคติด้านล่างสุดนะครับจะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตกซ้อนเห็นไหมครับแล้วจะมีเนื้อเกินเส้นแตกเกินวิ่งมานะครับ คมๆนะครับบริเวณนี้จะมีเส้นแตกอีกหนึ่งเส้นนะครับแตกมา คมๆนะครับเห็นไหมครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับบริเวณนี้จะมีเส้นแตกอีกหนึ่งเส้นเห็นไหมครับ ใต้หัวเข่านะ พลิกตะแคงดูนะครับพลิกตะแคงดูแล้วก็จะเห็นอาสนะที่หลวงพ่อนั่งนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นนูนเป็นหยัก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 นะครับเห็นไหมครับ ตรงปลายนะครับบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินสองจุด จะมีเนื้อเกินอยู่สองจุดนะครับ ทีนี้มันถึงตัวอักษรนะครับตัวอักษรนะครับ ล่ำเห็นไหมครับตัวอักษรล่ำตัวพอพานเนี่ยตัวตอกบริเวณนี้จะเลอะๆหน่อยนะครับบริเวณนี้จะมีจุดไข่ปลาเห็นไหมครับมีจุดไข่ปลาอยู่หนึ่งเม็ดนะครับ พระอาจารย์อย่างเงี้ยออ่างมีเส้นแตกเห็นไหมครับออ่างมีเส้นแตกตรงบริเวณนี้ พระอาจารย์ตื้อนะครับ อักษรล่ำใหญ่ นะครับบริเวณนี้ จะมีเส้นแตกเป็นติ่งแหลมมานะครับคำว่าตื้อนะครับบนยอดเนี่ยจะมีติ่งแหลมยื่นออกมานะครับ อจลธัมโมนะครับนี่ตัวอักษรล่ำนะครับนี่ ตัว ทอธงเห็นไหมครับทอธงกับรอเรือจะมีเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมบางๆคมๆเลยวิ่งมาจากตรงนี้สอดทะลุมาจนถึงรอเรือตรงกลางเลยนะครับเห็นไหมครับ ทอธงนะครับนี่มีลักษณะของการแกะยื่นออกมา การแกะบล็อกเนี่ยยื่นออกมานะครับอันนี้คือแกะก่อน นะอยู่ข้างล่างแกะทีหลังอยู่ข้างบนนะครับ ปึ๊บ เส้นแตกพวกนี้บางมากคมมากนะครับ ประกายเสี้ยนนะครับประกายเสี้ยนวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญอันนี้คือธรรมชาติของเหรียญปั๊มอยู่แล้วนะครับผิวเรียบตึงเห็นไหมครับเนี่ยเส้นสเกลเห็นไหมครับเขา mark scale ไว้ นะจะมีขีดนูนอย่างเงี้ยเล็กๆนะครับคม นะ ด้านหลังนะครับด้านหลัง หูเหรียญนะครับมีลักษณะแบบนี้ นะบริเวณเนี้ยจะโค้งงอแล้วก็จะกระเดิดขึ้นนะครับจะ slope อ่าบริเวณนี้สูงจะ slope ลงนะครับด้านล่างก็จะมีขีดเห็นไหมครับจะมีเส้นนูน อ่าด้านล่างเนี่ยบริเวณพื้นสองฝั่งนะครับจะมีเส้นนูนอ่าบริเวณนี้ก็จะมีเส้นนูนนี่ก็มีนะครับจะมีอยู่บริเวณนี้จำลักษณะไว้นะครับแล้วจะมีรอยครูดเห็นไหมครับในร่อง นะในร่องแบบนี้จะมีรอยครูดนะเป็นซี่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 แบบนี้นะครับเป็นทุกเหรียญ นะจะเป็นทุกเหรียญนะครับ พระมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกัน ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญยกสูงนะครับมีเนื้อล้นเนื้อเกินบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับบริเวณฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ ขอบเหรียญเห็นไหมขอบไม่ล้มขอบตั้งสูงขอบหนานะครับขอบขอบค่อนข้างหนานะครับ ตัวอักษรนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยอ่า ไล่มาจากนครพนมก่อนแล้วกันนะครับ นอนหนูคอควายอ่านได้ชัดเจนนะครับ อักขระแต่ละตัวนะครับ เสร็จมาก็เป็นยอดพระเจดีย์นะครับยอดพระเจดีย์ก็มีความคมชัดลึกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนความคมนะครับมีอยู่บนพื้นฐานของความคม ผิวเรียบตึง นะครับ เส้นสายรายละเอียดต่างๆนะครับรั้วของพระเจดีย์เห็นไหมครับ คมชัดลึกแล้วปลายนะครับบริเวณปลายอย่างเงี้ยก็จะมีติ่งแหลมยื่นออกมาเห็นไหมครับทุกเม็ดเลย อ่าทุกเม็ดนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีติ่งแหลมยื่นออกมาเหรียญนี้ผ่านการใช้มาบ้างเลยทำให้แบบเห็นแผ่วๆลางๆแล้วบริเวณนี้จะมีเส้นนูนนะครับวิ่งเข้ามาหากอไก่ นะ คมชัดลึกนะครับด้านล่างนะครับเห็นไหมจะมีรอยเหนอะๆนะครับจะมีเนื้อเกินอ่าจะมีเนื้อเกินเป็นรอยเหนอะๆนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลย บริเวณนี้ก็จะมีเส้นแตกใหญ่ๆนิดนึงนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับเห็นไหมครับอ่านได้ใจความ ตัวอักษรค่อนข้างล่ำนะครับตัวอักษรค่อนข้างล่ำนะนะครับและบริเวณนี้ยันตัวนี้จะมีรอยแตกนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกนะแตกลานมาเป็นเส้นคมๆนะครับเส้นพวกนี้ต้องคมชัดลึกนะครับอักขระตัวยันนะครับบางตัวก็มีการแกะบล็อกนะครับเกินมาแกะพลาดแกะอะไรนะครับ จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับความคมชัดนะ สร้างถวายสองห้าหนึ่งหกนะครับบริเวณอักษรคำว่า อะไรเนี่ย บ้านป่านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับโบใบไม้คำว่าบ้านจะมีเส้นแตก คมๆนะครับไม้เอกก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ อันนี้คือตำหนิในแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับนี่ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็จะมีนะครับนี่ก็จะมีเส้นแตกแผ่วๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งสุดท้ายเลยก็คือด้านข้างนะครับข้างตัดนี่จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดค่อนข้างหยาบนิดหนึ่งอันนี้บริเวณคอนะครับคอของเหรียญนะครับเพื่อนๆจำ ช่องไฟไว้นะครับเนี่ยร่องพวกนี้นะครับความถี่ความห่าง เห็นไหมครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะนี่คือลักษณะตัวตัดข้างนะครับตัดแล้วฉีกขาดไปเลยนะครับร่องฟันเฟืองพวกนี้นะครับต้อง เบอร์หยาบๆหน่อยนะครับอันนี้ตัดแล้วฉีกไปเลยเห็นไหมครับ ให้ดูรอบๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฝั่ง นะครับ บางคนก็จะมาดูร่องนี้ร่องใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ขีดมาเราก็จะเว้นมานะครับหนึ่งขีดสองขีด สามขีดสี่ขีดนะครับเห็นไหมครับ วิธีดูตัวตัดมุมนี้เลยมุมด้านบนนะครับขวามือเราขวามือเราบริเวณนี้นะครับองศาอยู่บริเวณนี้พอดีเลย ถ้ามีแบบนี้นะครับนี่สามารถซื้อขายได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจให้ส่งรูปมาถามนะครับหากเพื่อนๆมีความอ้าวลืมพูดถึงโค้ดนะครับเหรียญรุ่นนี้มีโค้ดตอกนะครับมีโค้ดตอกนะสังเกตจากโค้ดนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบริเวณพื้นนะครับพื้นอย่างเงี้ยพื้นของโค้ดเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนนะจะมีเสี้ยนขนแมวนะครับบริเวณอย่างเงี้ยจะมีรอยครูดอยู่อยู่บริเวณสันนะครับและบริเวณพื้นอย่างเงี้ยนะครับพื้นในร่องพื้นก็จะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆๆๆปรากฏเวลาเราลงกล้องเนี่ยเราจะมองเห็นนะครับเนี่ยเสี้ยนพวกเนี้ย เล็กมากนะครับจำฟอนต์นะจำฟอนต์จำโค้ดให้ดีนะครับเห็นไหม เสี้ยนวิ่งขวางในร่องอย่างเงี้ยนะครับชัดเจนนะรอยครูดเห็นไหมครับอย่างเงี้ยควรจดจำบริเวณนี้จะมีสองอ่าสองขีดนะครับบริเวณนี้ พื้นต้องมีเสี้ยนเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนวิ่งขวางอยู่ในร่องนะครับ ส่งรูปมาถามได้นะครับหากจะจำหน่ายวัตถุมงคลรุ่นนี้ให้ผมนะครับสนนราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บวกลบนะ หนึ่งหมื่น บวกลบเพื่อนๆท่านใดมีส่งรูปถ่ายมาดูนะครับถ้าแท้ผมยินดีรับเช่านะครับเอาละครับเบรกนี้ว่ากันมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนได้มาสอบถามกันนะครับ